สวัสดีเพื่อนๆชาว Roblox ทุกท่านกันด้วยนะครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับมาตามคำเรียกร้องของเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับที่อยากให้ผมเนี่ยนะครับแนะนำวิธีการนะครับในการได้รับเจ้า Vivoltex หรือว่าเจ้า Creature ตัวใหม่ล่าสุดที่ทางเกม Creature of Sonaria นะครับได้ทำการอัปเดตเข้ามาในวันเสาร์ที่ผ่านมาซึ่งเจ้า Creature ตัวนี้เนี่ยนะครับเป็น Creature ที่กำลังได้รับความนิยม แล้วก็กำลังได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก ซึ่งหลายๆคนเนี่ยนะครับก็อยากที่จะทราบนะครับวิธีการในการได้รับมันใช่ไหมซึ่งเนี่ยคลิปนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปเจาะลึกนะครับวิธีการในการได้รับเจ้า Creature ตัวนี้พร้อมกับเทคนิคนะครับในการทำภารกิจต่างๆ เพื่อรับเจ้า Creature ตัวนี้ได้อย่างรวดเร็วมากที่สุดแต่ว่าก่อนไปรับชมคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็รบกวนเพื่อนนะครับกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เป็นการสนับสนุนผมด้วยนะครับโอเคแล้วเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยนะครับเดี๋ยวเรานะครับไปดูวิธีการนะครับในการได้รับเจ้า Vivoltex หรือว่าเจ้า Creature ตัวใหม่ล่าสุดที่ทางเกม Creature of Sonaria ได้ทำการอัปเดตเข้ามากันเลยดีกว่าครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการในการได้รับเจ้า Vivoltex นะครับหรือว่าที่เราเรียกกันว่าเป็นเจ้า Creature ตัวใหม่ที่ทางเกม Creature of Sonaria เนี่ยนะครับเพิ่งได้ทำการอัปเดตเข้ามาในวันเสาร์ที่ผ่านมา โดยเจ้า Creature ตัวนี้เนี่ยนะครับอย่างที่เรารู้กันดีนะว่ามันเป็น Creature ที่สามารถรับได้จากตู้กาชาปองที่มีชื่อว่าตู้ Master Gacha นะครับโดยตู้ Master Gacha เนี่ยต้องบอกว่าเป็นตู้กาชาปองนะครับที่มีเงื่อนไขเนี่ยที่ค่อนข้างยุ่งยากนะครับเป็นระดับต้นๆของเกม Creature of Sonaria เลยเพราะว่ากว่าที่เราเนี่ยนะครับจะได้รับเจ้าตัว Master Gacha มา1เหรียญเนี่ยนะครับเราเนี่ยนะครับยังต้องไปสุ่มเจ้า Vivoltex อีกนะครับเพราะว่ามันมีโอกาสในการได้รับเนี่ยเพียงแค่ 25% เท่านั้น แต่ว่าจะบอกว่าในคลิปนี้เนี่ยนะครับผมมีจะบอกว่าทางลัดก็ไม่เชิงนะเพราะว่ามันเป็นภารกิจที่เราเนี่ยนะครับสามารถที่จะกดเข้าไปดูได้อยู่แล้วนะครับเอาเป็นว่าผมเนี่ยนะครับมีเทคนิคในการทำภารกิจต่างๆนะเพื่อที่เราเนี่ยนะครับจะได้รับเจ้า Vivoltex อย่างง่ายแล้วก็รวดเร็วมากที่สุด ซึ่งต้องบอกว่าเจ้า Vivoltex เนี่ยนะครับในขณะนี้เราสามารถทำภารกิจนะครับใน mission เพื่อรับเจ้า Vivoltex ได้อย่างทันทีนะครับโดยที่ไม่ต้องมานั่งสุ่มตู้ Master Gacha ให้เสียเวลาเลยนะครับโดยเราเนี่ยสามารถกดเข้าไปที่ mission นะครับแล้วก็กดเข้าไปที่ Creature ตรงนี้นะครับเราก็จะเจอกับเจ้า Vivoltex นะครับที่อยู่ใน mission ตรงนี้เลย ซึ่งเงื่อนไขนะครับในการได้รับเจ้า Vivoltex เนี่ยจะมีทั้งหมดเนี่ย4เงื่อนไขด้วยกัน ซึ่งแน่นอนว่ามันง่ายกว่าการที่เราเนี่ยไปทำภารกิจนะครับของตู้ Master Gacha เพื่อรับ Master Gacha Token แล้วก็ไปนั่งสุ่มเจ้า Vivoltex จากตู้ Master Gacha Token อย่างแน่นอน ซึ่ง mission หรือว่าภารกิจในการได้รับเจ้า Vivoltex นี้เนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกไปเลยว่ามี 4 ภารกิจ ซึ่ง 4 ภารกิจนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะไปคล้ายคลึงกับภารกิจของตู้ Master Gacha ด้วย แต่ว่าทั้ง 4 ภารกิจนี้เนี่ยนะครับมันเหมือนกับถูกย่อส่วนลงมานะครับให้เสร็จได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้นแต่ก่อนที่เราเนี่ยนะครับจะไปเริ่มต้นที่ภารกิจแรกเนี่ยนะครับขออนุญาตฝากร้านไปสักนิดหนึ่งสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่สนใจเจ้า Vivoltex นะครับหรือว่าอาจจะไม่มีเวลานะครับในการทำภารกิจ หรือแม้แต่เพื่อนๆนะครับที่ขี้เกียจไปนั่งทำภารกิจสำหรับเจ้า Vivoltex ให้เสียเวลาเนี่ยเพื่อนๆสามารถไปสั่งซื้อเจ้า Vivoltex นะครับได้ที่เพจ Pxlz Dragon Shop เองนะครับทางเราเนี่ยมีเจ้า Vivoltex นะครับพร้อมจำหน่ายไปที่เรียบร้อยแล้ว และยังมี Creature นะครับมากกว่า 200 สายพันธุ์นะครับแล้วก็ยังมีเห็ดที่เป็นค่าเงินในเกมและโทเค็นต่างๆ ที่จะเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกกับเพื่อนๆนะครับสามารถที่จะเล่นเกม Creature of Sonaria ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นอีกด้วย ดังนั้นใครที่ไม่มีเวลาไปทำภารกิจของเจ้า Vivoltex หรือว่าขี้เกียจไปนั่งทำภารกิจเนี่ยเพื่อนๆสามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อทำการสั่งซื้อเจ้า Vivoltex นะครับได้จากเพจของเราได้ทันทีเลยยังไงฝากร้านเอาไว้นิดหนึ่งไม่รอช้านะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราเนี่ยครับไปเริ่มที่ mission หรือว่าภารกิจแรกของเจ้า Vivoltex กันเลยดีกว่าครับโดยสำหรับ mission หรือว่าภารกิจแรกของเจ้า Vivoltex นะครับภารกิจนี้เนี่ยให้เราเนี่ยทำการเคลม 150 Death Point in total ภารกิจนี้เนี่ยนะครับให้เราเนี่ยไปทำการสะสมแต้ม Death Point นะครับทั้งหมดเนี่ย150 แต้ม โดยเจ้าตัวแต้ม Death Point นี้เนี่ยนะครับมันมีวิธีการนะครับในการได้รับที่หลากหลายมากๆ ซึ่งผมเนี่ยนะครับได้ทำคลิปแยกเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ทราบหรือว่าอาจจะยังไม่ได้ดูเนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะย้อนกลับไปดูคลิปที่ผมกำลังขึ้นที่หน้าจอตรงนี้ได้นะครับก็จะเป็นคลิปนะครับที่อธิบายเกี่ยวกับวิธีการที่เราเนี่ยนะครับจะได้รับแต้ม Death Point อย่างรวดเร็วแล้วก็ง่ายดายแล้วก็เหมาะสมกับเพื่อนๆมากที่สุดอีกด้วย ดังนั้นใครที่ยังไม่รู้เนี่ยสามารถย้อนไปดูคลิปได้ ซึ่งภารกิจนี้เนี่ยนะครับก็ง่ายๆเลยให้เราเนี่ยสะสมแต้ม Death Point ให้ครบทั้งหมด 150 แต้มแล้วก็นำ creature ของเราเนี่ยไปสังเวยนั่นเองนะครับซึ่งหากว่าใครยังไม่รู้เนี่ยนะครับเราสามารถที่จะดูแต้ม Death Point นะครับได้จากในเกมของเราเลย ซึ่งในขณะที่เราเนี่ยนะครับกำลังเล่นอยู่ใน Sonaria เนี่ยนะครับเราสามารถดูแต้ม Death Point ของเราได้นะครับโดยกดไปที่ 3 ขีดทางด้านบนหรือว่าปุ่มเมนูตรงนี้นะครับแล้วก็ให้เราเนี่ยนะครับกดไปที่ Creature Stat ตรงกลางตรงนี้เลยนะครับอ่ะมันก็จะขึ้นหน้านี้มาใช่ไหมฮะแล้วเราก็กดไปที่ Survival Stat ตรงนี้นะครับมันก็จะโชว์แต้ม Death Point หรือว่าแต้มแห่งความตายขึ้นมา ซึ่งหากว่า Creature ของเราเนี่ยนะครับมีแต้ม Death Point ตรงนี้เนี่ยครบทั้งหมดหรือว่ามากกว่า 150 แต้มแล้วเนี่ยก็ให้เราเนี่ยนะครับนำ Creature ตัวนั้นๆของเพื่อนๆเนี่ยนะครับไปทำการสังเวย ไม่ว่าจะเป็นการกระโดดน้ำหรือว่ากระโดดลงลาวาเนี่ยนะครับก็ได้เช่นเดียวกันหรือว่าพูดง่ายๆ คือเอาไปสังเวยนั่นแหละนะครับหรือว่าใครมีเพื่อนก็ให้เพื่อนกัดจนเราตุยไปเลยก็ได้นะครับแล้วหลังจากที่เราเนี่ยนะครับตุยไปที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะมีหน้าต่างนะครับที่แสดงถึงแต้ม Death Point ของเราขึ้นมานั่นเองนะครับซึ่งหากว่าเราเนี่ยนะครับมีแต้ม Death Point ที่มากกว่า 150 แต้มเนี่ยนะครับเงื่อนไขแรกมันก็จะเสร็จสิ้นไปนะครับเงื่อนไขที่2นะครับเงื่อนไขนี้เนี่ยค่อนข้างง่ายเลยทีเดียวเงื่อนไขนี้เนี่ยเขาให้เราเนี่ยนะครับ recycle 20 species into ticket in your inventory นะครับเงื่อนไขนี้เนี่ยนะครับให้เราเนี่ยนำ creature ที่เราเนี่ยไม่ได้ใช้แล้วนะครับทั้งหมด 20 ตัวไปย่อยลงให้เป็นตั๋ว ticket นั่นเองโดยวิธีการย่อย creature เนี่ยก็ง่ายมากๆให้เรานะครับกดเข้าไปที่ inventory ตรงนี้นะครับแล้วก็กดมาที่ species แล้วก็ให้เราเนี่ยนะครับเลือก creature ตัวไหนของเราเนี่ยนะครับก็ได้ที่เราอาจจะไม่ได้เล่นนะครับหรือว่าไม่ได้ใช้แล้วเนี่ยนะครับทั้งหมด 20 ตัวนะครับแล้วก็เลือกมานะครับยกตัวอย่างเช่นผมมีเจ้าโซชูริที่ไม่ได้เล่นแล้วเนี่ยนะครับมีตั้ง 31 ตัว ก็นะครับนำเจ้าโซชูริเนี่ยไปขายได้เลยนะครับหรือว่าย่อยนั่นเอง แล้วก็อย่าลืมที่จะใส่จำนวนด้วย ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าใครที่มีสปีชีส์เยอะเพื่อนๆก็สามารถนะครับกด 20 แบบนี้นะครับแล้วก็ทำการ sell ไปได้เลยนะครับเพียงเท่านี้เนี่ยนะครับเงื่อนไขนี้มันก็จะเสร็จสิ้นไปนะเพียงแค่เราเนี่ยย่อย creature ให้ครบทั้งหมด 20 ตัวนะครับเงื่อนไขที่3นะครับให้เราเนี่ย nest 6 different player ภารกิจนี้เนี่ยนะครับให้เราเนี่ยเล่น creature ตัวไหนก็ได้นะครับแต่ว่ามีข้อแม้ก็คือ creature ตัวนั้นๆที่เราเล่นเนี่ยนะครับจะต้องเป็น creature ที่เป็นตัวเมียนะครับแล้วก็จะต้องมีค่าอายุที่มากกว่า 66 แต้ม ซึ่งในขณะที่เราเนี่ยนะครับกำลังเล่น Creature ของเราที่เป็นเพศเมียนะครับแล้วก็มีค่าอายุมากกว่า 66 แต้มเนี่ยนะครับให้เรากดไปที่วงล้อนะครับแล้วก็กดไปที่ place nest หรือว่าเป็นการสร้างรังขึ้นมานั่นเองนะครับซึ่งหลังจากที่เราเนี่ยทำการสร้างรังขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับก็ให้เราเนี่ยนะครับทำการกด lay down นะครับหรือว่ากดนั่งก็ได้แหละนะครับทับรังของเรา ซึ่งเราจะสังเกตได้ว่าหากว่าเรากดเข้าไปในรังของเราเนี่ยมันจะมีแต้มไข่นะครับที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ในขณะที่เรากำลัง lay down หรือว่ากำลังนั่งทับรังของเราอยู่ ซึ่งหากว่าเราทำการ lay down หรือว่าทำการนอนทับเนี่ยมันจะมีแต้มที่เพิ่มขึ้นรวดเร็วกว่าการนั่งนะครับและหลังจากที่เราเนี่ยมีแต้มไข่จนครบ 100 แต้มแล้วเนี่ยให้เรานะครับเชิญผู้เล่นคนอื่นนะครับเข้ามาเป็นลูกหรือว่าพูดง่ายๆคือเชิญเข้ามาในไข่ของเรา ซึ่งหากว่าเพื่อนๆผู้เล่นคนนั้นเนี่ยนะครับกดยอมรับขึ้นมาเนี่ยนะครับแต้มของภารกิจนี้เนี่ยมันก็จะขึ้นมา 1 แต้ม ซึ่งให้เราเนี่ยเชิญคนอื่นเข้ามาทั้งหมดเนี่ย6คนด้วยกันซึ่งทั้ง 6 คนนี้เนี่ยนะครับจะต้องเป็น 6 คนที่ไม่ซ้ำกันนะครับหมายความว่าต้องเชิญ 6 ผู้เล่นที่ไม่ใช่คนเดิมเนี่ยนะครับเข้ามาเป็นไข่หรือว่าเป็นลูกของเรา หลังจากที่เราเชิญเข้ามาครบทั้งหมด 6 คนแล้วนะครับภารกิจนี้มันก็จะเสร็จสิ้นไป ซึ่งหากว่าใครที่มีปาร์ตี้หรือว่ามีเพื่อนเล่นอยู่เนี่ยนะครับภารกิจนี้เนี่ยมันจะง่ายมากๆ แต่หากว่าใครนะครับที่เล่นคนเดียวเป็นผู้เล่นสายโซโล่อะไรทำนองนี้เนี่ยภารกิจนี้มันก็อาจจะค่อนข้างยากแล้วก็ใช้เวลาเยอะ ดังนั้นนะครับใครที่อยากมีเพื่อนเล่นหรือว่าหาคนทำภารกิจด้วยเนี่ยนะครับเพื่อนๆสามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเข้าร่วม Discord ของเราได้นะครับและหลังจากที่เพื่อนๆเข้ามาใน Discord ของเราเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถที่จะมาหาเพื่อนทำภารกิจนะเพื่อรับเจ้า Vivoltex เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนกันก็ได้นะครับสำหรับใครที่เล่นคนเดียวเนี่ยนะครับลองกดเข้ามาใน Discord ของเราได้นะครับภารกิจที่3นะครับเสร็จสิ้นไปนะครับแล้วก็เหลือภารกิจสุดท้ายภารกิจที่4นะครับภารกิจนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าง่ายที่สุดนะครับในบรรดา 3 ภารกิจแล้ว ภารกิจนี้เนี่ยนะครับเขาบอกว่าให้เราเนี่ย spin the semi aquatic gacha 1ครั้งนะครับภารกิจนี้เนี่ยนะครับง่ายมากๆเลยให้เราเนี่ยทำการสุ่มตู้กาชาปองนะครับที่มีชื่อตู้ว่า Semi Aquatic หรือว่าตู้สะเทินบกสะเทินน้ำทั้งหมด 1 ครั้งนะครับโดยวิธีการเข้าไปที่ตู้ Semi Aquatic เนี่ยก็ให้เรากดไปที่ shop ทางด้านล่างนะครับแล้วก็กดที่กาชาตรงนี้นะครับแล้วก็ไอ้เจ้าตู้ Semi Aquatic เนี่ยมันจะอยู่แบบด้านหน้ามากๆเลยนะครับอยู่ประมาณตู้ที่ 6 อยู่ถัดจากตู้ C กาชานะครับก็จะเจอกับตู้ Semi Aquatic ซึ่งให้เราเนี่ยนะครับทำการสุ่มตู้นี้เนี่ย1ครั้งโดยในการสุ่มเนี่ยก็ใช้เห็ดเพียงแค่ 200 เห็ดในการสุ่มเท่านั้นเองนะครับซึ่งหลังจากที่เราเนี่ยสุ่มมา 1 ครั้งแล้วเนี่ยนะครับเงื่อนไขที่ 4 มันก็จะเสร็จสิ้นไปเลยนะครับแล้วเรานะครับก็จะได้รับนะครับสปีชีส์ของเจ้า Vivoltex หรือว่าเจ้า Creature ตัวใหม่ล่าสุดที่ทางเกม Creature of Sonaria เนี่ยนะครับได้ทำการอัปเดตเข้ามาในวันเสาร์ที่ผ่านมาแล้วนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าง่ายมากๆ ง่ายกว่าการที่เราเนี่ยนะครับจะต้องไปนั่งทำภารกิจนะครับของตู้ Master Gacha ให้เสียเวลา เพราะว่าต้องบอกเลยว่าไอ้ตู้ Master Gacha นี้เนี่ยนะครับมันเป็นตู้ที่แบบกินเวลาเรานานมากๆนะครับแถมเรายังต้องไปนั่งสุ่ม ว่าจะได้รับเจ้า Vivoltex อีกหรือเปล่าบอกได้เลยว่ามันมีเงื่อนไขที่แบบยุ่งยากมากๆดังนั้นนะครับใครที่อยากได้เจ้า Vivoltex เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถมาทำภารกิจตรงนี้นะครับเพื่อรับเจ้า Vivoltex ได้อย่างทันทีโดยที่ไม่ต้องไปนั่งสุ่มแล้วก็ไปนั่งทำภารกิจให้เสียเวลาเลย หรือว่าใครที่ขี้เกียจที่จะไปนั่งทำภารกิจเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถสั่งซื้อ ได้จากแฟนเพจของเราได้เลยนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นวิธีการนะครับในการได้รับเจ้า Vivoltex หรือว่าเจ้า Creature ตัวใหม่ล่าสุดที่ทางเกม Creature of Sonaria นะครับได้ทำการอัปเดตเข้ามาก็ตามคำเรียกร้องของเพื่อนๆหลายๆท่านเลยนะครับที่ขอกันเข้ามานะครับในคลิปนี้ก็จัดให้แล้วละกันหากว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนหากว่าคลิปหน้าอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับสำหรับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ